เป็นนักบอลอาชีพต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับ เราน่าจะเห็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่ว่ามีนักบอลคนหนึ่งไปแบบ ออกไม้ออกมือนะครับไปแสดงความรุนแรงทำร้ายร่างกายผู้เล่นอีกคนหนึ่ง ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นในระดับไทยลีก ทุกคนลองคิดดูนะ เรื่องนี้นะครับ ถ้าแบบเป็นบอลเดินสายบอลแบบที่เรียกว่าบอลอบตบอลแถวบ้านอย่างเงี้ยเราคงจะแบบมันก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคิดมากมันก็แบบชาวบ้านเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับไทยลีกนะครับพอไทยลีกเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อไปในทุกระดับมันกระจายแพร่กระจายออกมาเลยนะครับว่าเฮ้ย โอ้นี่ขนาดแบบนักบอลไทยลีกยังทำอย่างนี้ได้เลย การที่เราทำอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นน่าจะเป็นที่ยอมรับได้เขายังทำได้เลยพวกเรา มาออกไม้ออกมือ มาเอาอะไรนะ <laughs> มาเอามวยไทยไปใช้ในสนามฟุตบอลคือนอกว่า ซึ่งมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันเป็นภาพจำไงว่าเฮ้ยมันเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันมีกรณียังไงบ้าง มันก็จะเป็นเหมือนกับข้อมูลความทรงจำลงลึกเข้าไปในนักบอลที่ได้เห็นแต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดนะครับว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนอกไหม แล้วพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นน่ะ เกิดแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมนั้นออกมาที่แบบมันไม่ดีอ่ะ เนี่ย เราจะเห็นเลยนะว่าการเล่นบอลให้เก่งการที่เราอยากเป็นนักบอลอาชีพ ความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบเราแบบซ้อมบอลเก่งมีความฟิตฝึกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันรวมไปถึงการควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจเราด้วย ผมรู้นะครับว่าการควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจมันยาก มากๆเลยนะกับการที่แบบเราโดนยั่วยุเราโดนอะไรก็ตามอ่ะ มันคือเรื่องจริงที่แบบเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เราไม่อยากจะทำอย่างนั้นน่ะ แต่อะไรครับ เราเป็นนักบอลอาชีพเราอยากเป็นนักฟุตบอลที่ดี เราต้องทำไงเราต้องควบคุมอารมณ์ จริงๆแล้วการแก้ปัญหาเรื่องนี้มันง่ายมากนะครับถ้าเราโดนทำร้ายนู่นนี่นั่น กรรมการนะช่วยอยู่แล้ว อะไรโค้ชทีมเราแบบ เขาช่วยอยู่แล้วครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์นู่นนี่นั่นยังไงยังไงเราได้เปรียบอยู่แล้วเราแค่อะไรครับ เราแค่ใจเย็นอดทน แล้วเป็นไงนั่งเฉยๆรอรับอะไรรอรับค่าเสียหายจากอีกฝ่าย ง่ายขนาดนี้เลยนะครับ หรือต่อให้แบบโอ้พี่กรรมการข้างอีกฝ่ายนู้นเนี่ยเป็นไงครับเราก็แค่เดินออกมาเราก็แค่แบบชี้แจงผลว่าโหเนี่ย มันขนาดนี้เลยเหรอมันรุนแรงขนาดนี้เหรองั้นผมไม่เล่นดีกว่าผมรักษาร่างกาย เราก็แค่เดินออกมาไม่เจ็บตัวและอะไรครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวที่อีกฝ่ายต้องรับผิดชอบ ยิ่งถ้าเกิดเล่นระดับลีกใหญ่อย่างเงี้ยยังไงมันต้องมีแบบการบันทึกการถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงยังไงทีมเราต้องปกป้องเราอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่าโหไม่มีใครช่วยกรรมการเข้าข้างอีกฝ่าย ผมต้องอะไรช่วยเหลือตัวเองต้องเอาตัวรอดต้องแบบแสดงอะไรนะ ทักษะการป้องกันตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ย เรียกได้ว่านอกจากแบบทักษะป้องกันในเกมรับแล้วนะครับยังมีทักษะการป้องกันตัวในการที่จะแบบป้องกันตัวด้วยแขนด้วยหมัด แล้วมันก็มีบทลงโทษต่อมานะครับว่าแบบนักบอลคนนั้นเนี่ย ก็โดนปรับเงินโดน อะไรนะน่าจะพักการเล่นอะไรสักอย่างนะครับคือสุดท้ายอ่ะ มันมีผลเสียต่อเขาถูกไหม นั่นหมายความว่าการที่เขาออกหมัด แสดงการทำร้ายร่างกายแค่ครั้งเดียวนะครับ มันส่งผลต่ออาชีพเขาขนาดนั้นอ่ะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดมันแรงกว่านี้หรือแบบไม่เป็นที่ยอมรับอาจจะแบบไม่ได้เล่นเลยก็ได้หรือแบบต้องออกจากลีกอาชีพไปอย่างเงี้ย นี่คือความร้ายแรง ของการไม่ควบคุมอารมณ์นะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนแบบแสดงออกแบบนั้นเจออย่างนั้นน่ะ ถึงแม้ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มีเหตุผลที่จะแสดงออกเราอาจจะหลุดนู่นนี่นั่นแต่อะไรรู้ไหมมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเอาอย่างนี้ถ้าเกิดเราอารมณ์หลุดแล้วเราแบบ เราอะไรนะเราไปทำร้ายร่างกายคนทั้งสนามอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องถูกไหม มันเป็นสิ่งที่เราต้องถูกฝึกสอนพร่ำสอนมาแบบเหมือนเดาะบอลเหมือนซ้อมวิ่งเหมือนอะไรอย่างเงี้ยซ้อมวิ่งซ้อมทักษะฟุตบอลเรายังอดทนซ้อมมาได้เป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอ่ะ แล้วการควบคุมอารมณ์ของเราล่ะ เราได้ฝึกไหม นะครับถ้าไม่ได้ฝึกมันก็มีโอกาสหลุดออกมาได้ง่ายนะครับยิ่งแบบอยู่ในสังคมที่แบบพร้อมที่ใช้ความรุนแรงนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันฝึกกันได้นะมันเปลี่ยนแปลงได้ เราน่าจะเห็นบทเรียนเรื่องนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอเหตุการณ์แนวเนี้ย อดทนไว้ใจเย็นยังไง ยังไงยังไงสังคมในสิ่งแวดล้อมเข้าข้างเราอยู่แล้ว ขออย่างเดียวนะครับ น่าจะมีการถ่ายทอดสดออกมาแบบถ่ายกล้องซะหน่อยนะครับจะได้มีหลักฐานนอกว่าถ้ามีถ่ายสดมีหลักฐานมีอะไรเงี้ยโอ้สบายแล้วนะครับ เราพอเราโดนปุ๊บอ่ะเราอะไร เราให้กล้องให้แบบการถ่ายทอดสดช่วยเหลือเราสบายๆ เบื้องต้นคือเพื่อนในทีมคนในทีมคนกองเชียร์นะครับเห็นไหมเราก็แค่แบบโอเคละเราเจ็บนิดหน่อยแต่อะไรครับเราหนีออกมาขยับออกมาแป๊บเดียวก็หายไปกินอะไรกินของอร่อยแล้วก็แบบ เขาเรียกว่ารอรับความเป็นธรรม สบายๆอันนี้คือในกรณีที่เราโดนทำลายนะแต่เกิดแบบ เราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แบบโห จังหวะนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยเป็นไงครับ อย่างแย่สุดนะครับ ให้เราบอกกรรมการ แล้ว เดินออกมาอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่ใช่การตอบโต้รุนแรง เพราะถ้ามันรุนแรงขนาดนั้นน่ะ ยังไงยังไงอ่ะ เพื่อนเราโค้ชเราเข้าข้างเราอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มันมีการปะทะกัน ยังไงยังไงต้องปะทะกันเราถึงเห็นในแบบลีกฟุตบอลใหญ่ๆไงผลักบ้างดึงบ้าง เสียบสกัด บางทีแบบมีอะไรกระแทกเรารุนแรงจนแบบใช่เหรอนี่ไม่ฟาวเหรออะไรอย่างเงี้ยนอกไหมนั่นคือสาเหตุที่เราต้องเตรียมตัวร่างกายให้พร้อมนะครับเพราะมันจะมีจังหวะบางอย่างจริงๆนะครับที่แบบมันเป็นการปะทะจริงๆแล้วแบบอยู่ในกติกา โอเคป่ะ นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าการไม่ควบคุมอารมณ์เนี่ยมันส่งผลเสียยังไงบ้าง แล้วพอควบคุมอารมณ์แล้วอ่ะ ทุกอย่างมันก็ สบายๆง่ายๆนะครับมันไม่สำคัญเลยนะว่าแบบเราเล่นเก่งหรือไม่เก่งมันสำคัญที่ว่าเราควบคุมอารมณ์ได้ไหมด้วย ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็ควบคุมเกมฟุตบอลได้เกิดไม่ควบคุมอารมณ์โดนใบแดงนู่นนี่นั่นเอาเรียบร้อยนะครับ โอเคป่ะดังนั้น นี่จะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่าการไม่ควบคุมอารมณ์เนี่ยมันส่งผลเสียยังไง